Take off. Main flex three eight S S runway after thrust blue. สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูพลังงานต้นแบบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ และตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสร้างคอมวิทยา โรงเรียนสร้างคอมวิทยาเนี่ยนะซึ่งเป็นหนึ่งในนะครับโรงเรียนต้นแบบที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับ เพื่อที่จะตั้งเป็นโครงการเมืองแห่งพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วตอนนี้เนี่ยโครงการนี้ก็ได้สำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นต้นแบบนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นแปลงผักที่ทางโรงเรียนสร้างคอมวิทยาได้สร้างขึ้นมา แล้วก็นี่เห็นไหมครับ มีแปลงผักนะครับ มีตัว control นะครับในการควบคุมการจ่ายน้ำแปลงผักนี่งามมากเลย ตรงนี้จะเป็นแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ประมาณ สอง แผง แล้วก็จะมีตัวปั๊มน้ำนะครับ ควบคุมเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ ตรงนี้ก็จะขับนะครับน้ำเนี่ยมาลดน้ำต้นไม้ตรงนี้ก็จะแปลงผักจะสวยงามมาก แต่นะครับตรงนี้นะครับเห็นเล็กๆ แบบนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ต้นแบบ เพราะว่ามีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในอำเภอสร้างคอมเนี่ยนะครับในชุมชนอำเภอสร้างคอมเนี่ยเขามาเรียนรู้แล้วก็มาอบรมตรงนี้นะครับแล้วไปต่อยอดเพื่อไปใช้กับสวนเกษตรหรือแปลงเกษตรของชาวบ้านเอง เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับว่าการนำความรู้ที่ได้รับจากศูนย์ต้นแบบตรงนี้ไปต่อยอดเนี่ยจะเป็นยังไง โดยที่เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรรับเชิญนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ควบคุมศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้พาเราไปชม แล้วก็อธิบายรายละเอียดให้เราดู เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์ท่านนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับอาจารย์ที่เป็นผู้ควบคุมดูแล ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์เลยอาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์รบกวนแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าอาจารย์ชื่ออะไรแล้วก็ทำไมถึงมาเป็นผู้ดูแลโครงการนี้ได้ครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมคุณครูธวัฒน์ ณรงค์เพชรนะครับ ทำการสอนวิชาการงานอาชีพ ในโรงเรียนสร้างคอมวิทยานะครับ
อืม
ก็ได้รับการประสานจาก มหาลัยราชภัฏอุดรธานี ว่าจะมีการนำ งบประมาณ มาจัดทำศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์
อ่าครับ
ครับเพื่อใช้ในกิจกรรมการเกษตรนะครับการเรียนรู้ให้กับ
การเกษตรแล้วก็เป็นการเรียนรู้ของนักเรียนด้วย
ของนักเรียนด้วย แล้วก็นำออกสู่ชุมชน
อืม
นะครับ
อ๋อครับแล้วนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นี่เป็นระดับระดับ
ระดับมัธยม
ไหนครับ มัธยมอ๋อ
มัธยม มัธยมปลายนะครับ
อ๋อประมาณกี่คนได้ครับที่มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
มาเรียนรู้ ที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงก็จะมีห้องหนึ่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์
โอ้
อ่าก็คือพวก กลุ่มวิศวะซึ่งจะมีความร่วมมือกับ มหาลัยราชภัฏอุดรอยู่แล้วนะหนึ่งห้องระดับชั้นมมปลาย
อ๋อครับ เป็นนักเรียนห้องที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องพลังงานแดงแสงอาทิตย์
ห้องที่เรียน เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร
การเกษตรแล้วก็เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาประยุกต์
การเกษตร เอาพลังงานมาใช้ ประยุกต์ใช้
โอ้ แล้วทราบมาว่านอกจากนักเรียนนะครับที่มาเรียนกับอาจารย์แล้วเนี่ยยังมีชาวบ้านหรือว่าเป็นคนในชุมชนนะครับในอำเภอ สร้างคอมเนี่ย
สร้างคอม
นะครับมาเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มาเรียนรู้อยู่
อ๋อ
สิบท่าน
โอ้สิบท่านเลย
สิบกลุ่มก็คือ
สิบกลุ่มใช่ไหมครับอืม
คือเขาจะมีการทำเกี่ยวกับการเกษตร
อืม
ก็เลยผมมีโอกาสที่จะไปร่วม พัฒนา
ครับ
ศูนย์เรียนรู้ต่างๆรอบอ่างน้ำพาน
อ๋อก็คือ
สร้างคอมของเรามีอ่างน้ำพานซึ่งเป็นถือว่าเป็นทองคำขาวของอำเภอสร้างคอม
อ๋ออ่างน้ำพานใช่ไหมครับอยู่เป็นอยู่ในอยู่ในเขตชุมชนของสร้างคอม
ครับ เขตชุมชน สามตำบลใช้น้ำพวกนี้เพื่อการเกษตร
การเกษตรอ๋อเรียกว่าใช้จากอ่างเก็บน้ำเนี่ยไปเพื่อการเกษตรเลย
ไปในการปลูกข้าวแต่คราวนี้พอหลังจากทำข้าวนาปังแล้ว มันยังมีอาชีพอื่นที่คิดว่าน่าจะ ก่อให้เกิดรายได้ของคนในชุมชนก็เลยร่วมกันพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์
แล้วจากที่มาเรียนสิบกลุ่มเนี่ยนะครับอาจารย์มีท่านไหนหรือมีกลุ่มไหนไหมครับที่เอาไปใช้จริงแล้วตอนนี้
ตอนนี้เอาไปใช้จริงแล้วอยู่ สองสาม ท่านแล้วในเรื่องการทำการเกษตร
โอ้เขาพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนี่ยไปใช้
ไปใช้จริงแล้ว
ในการทำเกษตรจริงเลย
ครับ
คืออันนี้จะเป็นต้นแบบที่นักเรียนทำ
ตอนนี้เป็นต้นแบบอาจจะเล็กๆแต่ว่าของเขาไปทำเขาไปขยายเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ
อ่าแล้วก็อันนู้นคือไปใช้จริงเลย โอ้เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราไปดูสถานที่จริงเลยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอาจารย์นะครับจะพาเราไปดูสถานที่จริงที่เอาความรู้จากต้นแบบตรงนี้ไปใช้ประกอบอาชีพจริงๆเลยโอเคถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงแปลงเกษตรนะครับที่ทางชาวบ้านที่มาเรียนรู้กับทางโรงเรียนสร้างคอมนะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์แนะนำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อาจารย์พาเรามาตรงจุดที่เขาติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้จะเป็นเน้นเรื่องการเกษตรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการจัดการน้ำนะมีปั๊มน้ำนะครับตรงนี้มีปั๊มน้ำแล้วตรงนี้เป็นตู้ควบคุมปั๊มนะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังจะเป็นบ่อที่เก็บน้ำนะครับเดี๋ยวให้รบกวนอาจารย์อธิบายนิดนึงครับ
ครับตรงนี้จะเป็นตัวควบคุมในการสูบน้ำ
ครับ
บาดาลนะครับเก็บ น้ำลงบ่อนะครับสูบขึ้นมาจากใต้ดิน
อ๋อนี่คือสูบสูบมาจากใต้ดินใช่ไหมครับแล้วก็ไปเก็บในบ่อ
ครับสูบน้ำใต้ดินครับ ไปเก็บในบ่อในช่วงหน้าแล้งน้ำมันจะมีน้อย
อันนี้คือบ่อด้านหลังที่เห็นนี่ไว้ใช้ในหน้าแล้ง
ก็เลยใช้ ใช้หน้าแล้งเป็นธนาคารน้ำน้ำไปในตัว แต่สำหรับแปลงเกษตรก็จะมีการต่อสายยาง นะครับท่อ พี วี ซี ไปยังแปลงปลูกพืช
อ๋อนี่นี่คือ พี วี ซี ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็คือจากปั๊มเนี่ยก็คือเวลาที่น้ำแล้งก็จะสูบจากในบ่อด้านหลังนี้ไปตามท่อนี้นะครับไปที่แปลงเกษตรด้านหลัง
สำหรับ แผง
โซลาร์เซลล์นะครับจะอยู่บนหลังคานะครับก็จะต่อต่อขึ้นมาจากตรงที่เขาทำเป็นส่วนแยกออกมาตรงนี้อ๋ออันนี้ที่ไฟโคมที่เห็นนี่ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกัน
บนหลังคา ไฟโคม โซลาร์เซลล์เหมือนกันครับ
ก็คือใช้จากแผงที่หกแผงนี่แหละอันนี้ก็ไม่ได้มีสวิตช์อะไรพอกลางคืนก็ติดเองเลย
จากแผง ครับ ตั้งเวลากลางคืนครับมีการควบคุม โดยใช้การตั้งเวลาจาก โทรศัพท์มือถือนะครับ มันจะมีแอป
อ๋อใช่
มันจะมีแอปเขาเรียกว่าแอปอะไร สำหรับในการตั้งเวลา ในการปิดเปิด
อ๋อ อ่าปิดเปิดควบคุมผ่านมือถือ
ไม่ว่าความ ครับ
ครับใช้ ไวไฟ นี่เกษตรแท้จริงเลยนะครับมีการตอนกิ่งมีการชำกิ่งอะไรด้วยนะครับดูโอ้โหสุดยอดเลยนี่จะเป็นบรรยากาศภายรอบบ้านนะครับตอนนี้จะเป็นของสมาชิกที่มาอบรมนะครับแล้วก็เขาก็จะทำตรงนี้เป็นสวนเกษตรใหญ่โตเลยนะครับเรียกว่า ศูนย์การเรียนรู้เล็กๆที่เราเห็นตรงนั้นเนี่ยสามารถมาต่อยอด ให้กับชาวบ้านเนี่ยได้เอามาใช้จริงได้เลยนะครับอาจารย์สุดยอดมาก ครับหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมในส่วนของโครงการต้นแบบนะครับในส่วนของโครงการเมืองแห่งพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับได้พบกับหัวหน้าโครงการของพลังงานโซลาร์เซลล์นี้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดนครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับแล้วก็ที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพรัตน์ธรรมวงศานะครับผมเป็นหัวหน้าโครงการนะครับโครงการเมืองแห่งพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับเป็นโครงการที่เราตั้งเป้าวัตถุประสงค์ไว้กว้างมากแต่เราเน้นเชิงพื้นที่ครับพี่
อืม อ๋อครับ
อย่างอย่างแบบแรกเลยที่เราตั้งเป้าไว้คือเราอยากฝึกช่าง โครงการของโซลาร์เซลล์เนี่ยอย่างแรกที่มีปัญหามากที่สุดนะครับก็คือการพัฒนาของช่างของบ้านเราเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
ยังเข้าไม่ถึงในการวางระบบโซลาร์เซลล์อย่างมีมาตรฐาน
ใช่ใช่ครับ
นี่คืองานแรกที่เราทำเลยครับ
ใช่
ในส่วนที่สองที่พี่โดนไปดูมาแล้วก็จะเป็นของโรงเรียน
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเราเน้นการพัฒนาคุณครูที่โรงเรียนเน้นการพัฒนานักเรียนให้สามารถที่จะเอาความรู้ของการทำโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม โซลาร์เซลล์
ไปถ่ายทอดให้สำหรับเกษตรกรให้สำหรับชาวบ้านให้สำหรับพ่อให้สำหรับแม่ที่อยู่รอบๆโรงเรียนนั้นให้สามารถทำงานได้
อ๋อ ใช่เห็นแล้วไปดูแล้วมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่านอกจากนักเรียนจะได้มีความรู้แล้วเนี่ย
แล้วก็ ครับผม ครับ ครับ
ผมไปดูเนี่ยเห็นว่ามีแบบชาวบ้านแล้วก็ชุมชนในแถวนั้นเนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงด้วยดีมากดีมากเลยครับ
ครับผม มันมันมันผมมองว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรา
ครับ
มันราคาถูก มันใช้งานได้ดีแล้วมันสามารถไปใช้ support ในในระบบงานเกษตรได้เยอะ
โอ้เยี่ยมเลย
อย่างอย่างที่พี่ไปเห็นใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าคนที่จะเข้าถึงเนี่ยมันเข้าถึงยากมาก
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
มันก็จะแบบเฮ้ยเราไม่มีความรู้เราจะต่อยังไงเราจะไปซื้อที่ไหนเราจะอะไรมันก็เลยเกิดมาเป็นงานที่เรากำลังจะจัดกันอยู่นี่เลยครับพี่ดนครับ
ใช่ อ๋อเป็น โครงการนี้เลยเพราะว่าในส่วนของการที่เอาแผงมาต่อเอาแบตเตอรี่มาต่อเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้ยากแต่มันยากในการที่หลังจากต่อเสร็จแล้วเราจะดูแลมันยังไงให้มันใช้ได้ยั่งยืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
โอ้แล้วสุดยอดเลยแล้วนอกจากโครงการนี้ผมเห็นว่ามีวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด เนี่ยอาจารย์มีในเรื่องของเอ่อการเขาเรียกว่าจัดมหกรรม
ครับผม ครับผม
พลังงานทดแทนกันด้วย
ใช่ครับ
ครับลองเล่านิดนึง
ก็คือ วันวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ
ครับ
เราจะนำร้านค้าเลยครับผู้ประกอบการรายใหญ่ๆที่ให้บริการเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์
อืม อ๋อ
เรานำช่างที่เป็นช่างฝีมือของเราที่ผ่านการอบรมมาตรฐานแล้วนะครับ
อ่าครับ
มาในงานเรานำโรงเรียน ที่มีศักยภาพที่มีวิทยากรเนี่ยมาโชว์
อ๋อ ที่เขามาอบรมมาแล้วที่
ใช่ครับ
ไปใช้งานจริงแล้วพามาด้วย
ใช่ครับ เป็นมหกรรมที่รวมคนที่อยากรู้
อืม
อยากโชว์ อยากแชร์ อยากขายของของโซลาร์เซลล์เลย มาใครอยากเรียนรู้มาครับ
อ๋อ
มาอบรมในช่วงนี้ มาดูในช่วงนี้ มาซื้อของราคาถูกกันช่วงนี้ เราก็จะได้พัฒนาบ้านเราโดยการใช้โซลาร์เซลล์ให้มันมากขึ้น
อ๋อ
ใช้พลังงานทดแทนไปใช้ในการเกษตร
อืม
ไปใช้ในบ้าน ความรู้ตอนนี้นะครับ มาเอาเลยครับ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด นี้ได้เต็มที่ครับ
โอ้โห เรียกว่าคือมาแต่ตัวนะครับแล้วคุณก็จะได้ความรู้ไปแล้วพอได้ความรู้เนี่ยผมเชื่อผมเองก็เคยเป็นนะครับ
ครับผม ครับ
พอมีความรู้เฮ้ยอยากลองทำแต่ถ้ามาแล้วไม่มีของให้เอาไปทำเนี่ย
ใช่พี่ ใช่ครับ
ก็แบบเฮ้ยเราจะทำยังไงมาถึงนี่คือเรียกว่ามีความรู้ซื้อของกลับไปลองทำได้เลย
ใช่ครับ
โหแล้วแล้วอย่างนี้คนที่มาร่วมสมมุติว่าอยู่ในละแวกอุดรจังหวัดอุดรนะครับ หรือโซนอีสานที่สามารถ
ครับผม
เดินทางมาได้เนี่ยเขาต้องมีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรไหมครับอาจารย์
อ๋อในในส่วนใกล้ๆเนี้ยโครงการของเรานะครับ เน้นในพื้นที่เนี่ยคือ ห้า จังหวัด
ครับ
ห้า จังหวัดคืออีสานตอนบนหนึ่งก็จะมีหนองคาย มีบึงกาฬมีหนองบัวลำพู
อ่า ครับ
มีอุดร แล้วก็จังหวัดเลย
อ่าครับ
ห้าจังหวัด แต่โดยตอนนี้นะครับ คนที่ลงทะเบียนมาเนี่ยมากันทั้งประเทศเลย เชียงใหม่ก็มีภาคใต้ก็มีใช่ที่จะมาร่วมงานของเราในช่วงนี้
ทั่วไทยเลยว่างั้น
เน้นนะครับของราคาถูก มีช่างให้ทำงานให้เราด้วยมากันเถอะครับ
อ๋อ โอ้คือมือได้ยินว่ามีเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ครับ
คือได้ลองทำลองประกอบลองอะไรเองเลยโอ้
ทุกอย่างเลยครับ ให้รู้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อ
มี อ่าใช่ใช่ใช่อ่าอ่าจะได้ไม่ต้องซื้อไปไปทำแล้วเดี๋ยวเสียของอีก
แล้วค่อยไปวางระบบอยากเจอใครอยากได้อะไร ใช่ครับ
แล้วมีค่าใช้จ่ายในการมาเรียนมาเข้าสัมมนาอะไรไหมครับ
เอ่อ ฟรีฟรีทั้งงานเลยครับ
อ่าขออีกทีครับ
ฟรีทั้งงานครับ
<laughs> ฟรีทั้งงานดีตรงนี้นะครับเรียกว่าเตรียมแค่ค่าเดินทางกับค่ากินส่วนตัวมาเท่านั้นเอง
ใช่ครับ มาเลยครับ
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาเก็บเกี่ยวความรู้ให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ช็อปของกลับไปทดลองทำได้เลย
ครับผม ครับผม
โหเยี่ยมมากเลยครับอาจารย์ก็เดี๋ยวในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ให้เลยนะครับสุดยอดมากๆนะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ อยากอยากให้ทุกๆท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้รู้ข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ว่าโซลาร์เซลล์ของบ้านเราปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับราคามันถูก
อ่าใช่ครับถูกลงเยอะเลยครับ
สองนะครับ เราสามารถที่จะเลือกช่างในการทำงานได้
อืม
ช่างที่มีมาตรฐานมีเยอะปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีคุณภาพเยอะมากให้ท่านเลือกได้สามนะครับ มีร้านค้าที่เขาพร้อมดูแล พร้อมออกแบบระบบให้ พร้อมทำอะไรให้
อืม
มาใช้กันเถอะครับ ใช้กันให้มันเยอะขึ้นนะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยก็สนับสนุนให้เต็มที่ว่าใครอยากเข้ามาใช้
อ่าใช่ครับ
มาทำใบสัญญามาทำอะไรร่วมกัน มาทำงานร่วมกัน นี่เป็นหนึ่งในโครงการที่เราได้จากของสำนักงานกกพมาสนับสนุนครับผม
อ่า เรียกว่าก็คือทำให้มันถูกต้องตามระเบียบนะครับแล้วก็จะได้ใช้อย่างสบายใจแล้วก็ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันเลยสิบหกถึงสิบแปด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตุลาคมนี้นะครับมาเจอกันแล้วเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดในเรื่องของการจัดงานนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับถ้าใครสนใจครับโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนนะครับหรือรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับก็
ครับผม ได้เลยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นพรัตน์มากเลยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามสำนักงานกกพนะครับ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ จะร่วมกันจัดมหกรรมพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ในวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ สถานที่จัดงานนะครับ ที่ลานกิจกรรมซอย หนึ่ง ศูนย์การค้า ยู ดี ทาวน์ จังหวัดอุดรธานีนี่เองนะครับ โดยที่เราจะมีการรวบรวมสินค้าเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมีราคาสุดพิเศษให้กับทุกท่านนะครับ พร้อมกันนี้ยังมีวิทยากรรับเชิญอีกมากมายเลยนะครับ หลายท่านเลยทีเดียว อาทิเช่นครับ อาจารย์ไก่วิทยากรจากรายการคนบันดาลไฟนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณอุดมจากช่องอุดมไอเดียนี่เองนะครับ รวมไปถึงท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญระบบโซลาร์เซลล์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วพบกันนะครับวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ ภายใต้การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและและสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับ หรือสำนักงานกกพที่เป็นผู้สนับสนุนของโครงการนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยแล้วพบกันวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ครับ สวัสดีครับ